<coughs> ที่มาของสงกรานต์ ความจริงเนี่ยหลวงตาก็ไม่รู้จัก เท่าไหร่หรอกที่มา เพราะว่าเกิดขึ้นมาใหญ่ขึ้นมา เห็นกันไปเล่นสงกรานต์กัน ผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่า พอปีใหม่เล่นสงกรานต์มีความสุขความ ความสุข ความสนุกสนานเฉยๆ แล้วก็ทำให้ฟ้าฝนปีใหม่ให้มันดีจะว่างั้น ไปโรดน้ำ ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย ไปส่งให้ผู้เฒ่าผู้แก่ให้มีอายุ ยืนยานยาวนานไปอย่างนั้น ถึงวัน วันตรุษสงกรานต์กับวันเนาเนาะสมัยก่อน วันเนาคือไป ฉันข้าวที่ป่า พวกญาติโยมก็ไปหาอาหารมา มาฉันข้าวที่ป่า มาฉันข้าวแล้วก็ ยังยัง แล้วคนก็สาดน้ำใส่กัน ไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าโยมก็สาดใส่ <laughs> หลวงตาก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่หรอกแต่ความจริงแล้วการเล่นน้ำเล่นเพื่อความสนุกสนาน และเออสนุกสนานปีใหม่ แต่ว่าการสาดน้ำนี้ ทำให้น้ำหอมมีให้มีน้ำหอม สาดอย่าสาดใส่ตากันสาดใส่ร่างกายอย่างนี้ ถ้ามันไม่เย็นเอาน้ำแข็งมาใส่น้ำมันก็เย็นมันก็มีความสุขสนุกสนานกัน ไม่ว่าหญิงสาวไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมันก็ม่วนไป มีความสุขก็เจริญไปเล่นหรือว่าการเล่นมันมีหลายอย่าง เล่นให้สนุกก็เป็นเล่นให้เป็นทุกข์ก็เป็น เนี่ยถ้าเล่นให้ให้มันสนุกก็อย่างว่าเนี่ย ให้มีน้ำหอมมันเย็นก็เอาน้ำแข็งมาใส่สาดใส่ตนใส่ตัวมันเย็นมันก็สบาย เนี่ย ถ้าไปเอาของร้อนมาใส่ไม่ดีของเหม็นมาใส่มันก็เป็นทุกข์ อย่าไปทำอย่างนี้ ถ้าอยากให้มันม่วนมันชื่นใจ มีความสุขเอาน้ำหอมและรส น้ำขวดเท่าไหร่ เอาไปผสมน้ำสีใสก็หอมมันเย็นมีแค่นั้น เอาแค่นั้นแหละอิทิตังปาทิตังตุมังนิปเมวะสมินสตุ สัพเวปุเรนตุสังกัปปาจันโทปะเรโสยถา มณีโชติลโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโค วินาศตุมาเตโพธวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังกุตาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวัตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ขอให้มีอายุวันโนสุขังพลัง จงเป็นสุขเป็นสุขอยู่ทุกเมื่อเถิดถ้าว่าพวกท่านทั้งหลายปรารถนาสิ่งใดขอจงสมเร็จสมปรารถนาของท่านทุกประการเถิด